สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้มีแต่นิยายวายสนุกสนุกนะครับ รีรันนิยายวายในดวงใจ นำพานิยายวายที่มีชื่อว่าจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วนะครับ วันนี้เสนอเป็นตอนที่เจ็ดสิบสองที่มีชื่อว่า จินตนาการที่โลดแล่น คุณอัศวินเขา ไม่มาทำงานเหรอครับ คุณอัศวินถูกส่งตัวกลับไปที่บริษัทแม่สาขาใหญ่นะคะหัวหน้า อยู่ที่ ประเทศอิตาลีค่ะ สมแล้วที่คุณวิมลเลขา เป็นผู้รอบรู้ทุกเรื่องราวสำคัญของบุคคลสำคัญจริงๆไม่เคยทำให้ผิดหวัง ผมนี่อดขำไม่ได้จริงๆ คนที่กล้า กระตุกหนวดเสือ ต้องเจอดีในไม่ช้านี้แน่ จะว่าไปแล้ว มันก็คงไม่ถูกเลยซะทีเดียว ที่จะเรียกว่ากระตุกหนวดเสือ เรียกว่า กระตุกหนวดมังกรเพลิงมันถึงจะถูก หลังจากนั้นอาการ คลุ่นคิดก็เข้ามาจับอยู่ในกระแสลมหายใจของผมเข้าจนได้ เมื่อจู่ๆก็หวนคิดถึงเหตุการณ์ในความฝันร้าย ที่แฝงมาในคราบของความฝันดีเมื่อคืน ภาพของทุ่งดอกคาร์เนชั่น สีสันสดสวย ที่ถูกเพลิงบรรลัยกัลป์ เผาไหม้ รวมทั้ง ทุกคนที่ผมรัก ให้เห็นเพียง เปลวไฟลุกท่วมไปทั่วทุ่ง ไม่มีใคร รอดสักคน แม้กระทั่ง ลูกของมันเอง มันจะเป็นลาง บอกเหตุอะไรนะ จะเล่าให้คุณคราม ฟังดีหรือเปล่านะ คงจะถูกหาว่าเป็นเรื่องไร้สาระแน่ๆ ในขณะที่ความคิดสับสนวุ่นวายเกิดขึ้นในหัว มือที่เท้าคาง ขึ้นมาพร้อมกับเรียวนิ้วมือที่ทยอยจิกลงบนแก้ม หางตาที่เหม่อลอยอยู่อย่างไม่ได้เจาะจงทิศทางและเป้าหมาย ในการระวางพักสายตาเอาไว้ตรงจุดไหน มันก็ต้องสะดุดหยุดลงอยู่กับร่างสูงโปร่งของผู้ถือหุ้น คนสำคัญที่กำลังแอบลอบมองมาที่ผมอยู่อย่างไม่ได้หลบสายตาเลยสักนิด ถึงแม้ว่าจะถูกผมจับได้แล้วก็เถอะ คนอะไร มันไม่ผิดหรอกถ้าคนหล่อๆอย่างเขาจะมีใครหลายคน หรือจะอยากคบใครๆอีกสักกี่คนก็ได้ คุณครามก็ทำได้ แต่เขาไม่ทำมากกว่า คิดคิดดูแล้ว คุณครามจะเคยคิดนอกใจเราไหมนะ อุ๊ย คิดบ้าอะไรของเราเนี่ย และแล้วผมก็เผลอทำหน้าตาท่าทางที่ไม่น่าดูออกไปต่อหน้าของเขาจนได้ ผมทำปากกาลูกลื่นที่ทัดหูเอาไว้ ร่วงลงพื้น แล้วก็ทำท่าทางเลิกลักเลิกลัก เพื่อหยิบมันขึ้นมาอย่างเคอะเขิน ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ผมไม่ได้เขินคุณ แค่ผมนึกถึงคุณครามแล้ว ก็คิดถึงเขาขึ้นมาเท่านั้นเอง ใจเย็นๆครับ ให้ผมช่วยนะครับ เอ่อ เอ่อ ข ขอบคุณครับ น้ำเสียงนุ่มทุ้มจากผู้ชายที่หล่อพอๆกับคุณคราม เดินปรี่มาช่วยผมหยิบปากกาที่ร่วงสู่พื้น เขายื่นมันให้กับผม พร้อมกับรอยยิ้มละมุนละไม สมกับเป็นผู้ชายอัธยาศัยดีมากคนหนึ่ง ผมรีบหยิบเอาปากกาจากมือของเขา แล้วก็รีบก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป และนั่นก็คือที่มาของคำครหาจากปากนกปากกา ว่าผมเป็นพวก ชอบอ่อยผู้ชาย อ่อยผู้ชายไปทั่วนั่นเอง คนเขาลือกันไปให้ทั่ว ว่าผมอ่อยคุณโจร และเขาก็เป็นเหยื่อรายใหม่ของผม โอ้พระเจ้า ผมเอ่ยขึ้นในขณะที่เป็นเวลาพักเบรกสิบนาที เป็นเวลาผ่อนคลาย ในการจิบโกโก้ร้อนของผมกับคุณวิมลเลขา และคุณปกรณ์ พวกเราครองห้องครัวจนเต็มพื้นที่ ไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาใกล้ได้เลย วงเล็บ เป็นความคิดของคนวิมลเลขานะ ไม่เกี่ยวกับผมเลย อุ๊ย ก็ดูคุณโจรสิคะ เขาหน้าอ่อยจะตายไป เป็นวิมลเลขาก็จะอ่อยเหมือนกันค่ะ <coughs> ก็มันจริงนะคะคุณปกรณ์ แต่หัวหน้าก็อย่าคิดมากนะคะ เป็นคำพูดของพวกขี้อิจฉานะคะ ขอแค่ท่านประธานไม่เข้าใจผิดก็พอ นั่นสิ หมอนั่นจะหึงเราบ้างไหมนะ เปลี่ยนเรื่องคุยกันเถอะครับ คุณประกรณ์ลอบยิ้มกริ่มมุมปาก ที่รู้ว่าเราจะไม่คุยเรื่องอ่อยผู้ชายกันต่อไปแล้ว เอาจริงๆ ผมและแอบเชียร์พวกเขาทั้งคู่มานานแล้ว แต่ก็ไม่เห็นมีวี่แววทีท่าว่าจะเป็นจริงสักที เมื่อคืน ผมฝันเห็นมังกรครับ มังกรเหรอคะ เอาก็ท่านประธานเป็น ผมรีบสะกิดบอกคุณเลขาสาวน้อยร้อยช่างของผม ให้หยุดชะงักลงไป เก็บเรื่องนี้ ไว้คุยกันแค่สองคนจะดีกว่า จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณตอนที่เจ็ดสิบสาม ถูกแววตาสีมรกตแอบมอง ขอแค่ท่านประธาน ไม่เข้าใจผิดก็พอค่ะ นั่นสินะ หมอนั่น จะหึงเราบ้างหรือเปล่านะ สิ้นสุดเสียงแผดแปดหลอดของคุณวิมลเลขาลงไป มันก็ทำให้ผมมีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาว่า คุณครามจะมีความคิดแบบนั้นกับผมบ้างหรือเปล่านะ ถึงแม้ว่าอัลการาฟาครามจะอายุน้อยกว่าผม ถ้าเทียบตามอายุขัยอย่างมนุษย์ธรรมดา เขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ ถึงแม้จะมีอายุตามเพศกำเนิดแค่ ยี่สิบสี่ ปี ห่างจากเราตั้ง ห้าปีสินะ คิดไร้สาระน่าโบจุน เปลี่ยนเรื่องคุยกันเถอะครับ เมื่อคืน ผมฝันเห็นมังกรด้วยล่ะครับ มังกรเหรอคะ ก็ท่านประธานเขาเป็น ผมรีบสะกิดบอกคุณเลขาสาวน้อยร้อยช่างของผมให้หยุดชะงักลงไป แล้วเก็บเรื่องนี้ไว้คุยกันแค่สองคนจะดีกว่า อุ๊ย วิมลเลขาขอโทษทีค่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมกับคุณวิมลเลขาแอบกระซิบกระซาบกันเบาๆ แล้วก็หัวเราะกันคิกคักชอบใจ เพียงแค่นี้ ชีวิตพนักงาน กินเงินเดือนอย่างพวกเราก็มีความสุขมากแล้ว อันที่จริงชีวิตการทำงานที่ผ่านมาของผม ก็เริ่มเข้ารับตำแหน่งหัวหน้างานมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น ไม่เคยได้สัมผัสถึงการเป็นแค่พนักงานธรรมดาเลย ว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรสักนิด ดีซะอีกที่ไม่ต้องมานั่งเปลืองสมอง คิดแก้ปัญหาอะไรมากมายแทนคนอื่นเขา แล้วก็ทำให้นึกถึงคำพูดของคุณครามที่ว่า การที่ต้องพยายามเป็นที่หนึ่งนั้น มันต้องเหนื่อยมากแค่ไหน ยิ่งคิดแล้วก็ทำให้ผมเหลือบตามองเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของเขาทันทีตามความคิด แล้ววินาทีนั้นเองที่ผมกับเขา บังเอิญได้สบสายตากันอย่าง ไม่ได้ตั้งใจ นี่เขา ก็แอบมองผมอยู่เหมือนกันเหรอเนี่ย ไม่จริงมั้ง แต่แล้วหลักฐานคาตาตรงหน้า ก็เข้ามาสนับสนุนความคิดเข้าข้างตัวเองของผม ตั้งแต่ตอนแรก ก็ปรากฏขึ้น เมื่ออีกฝ่ายยังคงมองจ้องมาที่ผม ไม่ยอมหลบสายตาไปไหนเลย เป็นนานสองนานแล้ว เขาเอาแต่ยกยิ้มมุมปากแสนเจ้าเล่ห์ จนผมเริ่มหน้าชาขึ้นมาทันที ผมทำปากขมุบขมิบ บอกให้ท่านประธานจอมอู้งาน ก้มหน้าทำงานของตัวเองได้แล้ว ก็ยิ่งทำให้อีกคนยิ้มหวานปากบาน แล้วก็ส่ายหน้าไหวๆ เป็นการต้อล้อต้อเถียงกับผมเฉยเลย คนบ้า ทำงาน ได้แล้วครับ ความรู้สึกร้อนเผาไปทั้งหน้า รู้ได้เลยทันทีว่าตัวเองคงกำลังหน้าแดงกล่ำอยู่แน่ๆ แต่ก็โชคดีที่ผมกับเขาอยู่ไกลกันพอสมควร จึงมั่นใจได้เลยว่า เขาไม่เห็นสีหน้าแดงเป็นลูกเชอรี่ของผม จากนั้นผมสังเกตเห็นคุณอาทิเรียสเดินเอาเอกสารบางอย่าง เข้าไปด้านใน แล้ววางลงที่โต๊ะทำงานของเขา ท่านประธานสูงสุดของเคนโจกรุ๊ป ที่ใครๆต่างก็เกรงขาม ถึงได้ละสายตาจากผมไปได้ จริงๆมันก็ไม่บ่อยมากนัก ที่คนบ้างานอย่างอัลการาฟาคลาม อเล็กซานเวียจะอู้งาน ผมยังนึกแปลกใจอยู่เลย ที่รู้ว่าเขาแอบมองผมอยู่เหมือนกัน หัวหน้าเป็นอะไรคะ นั่งอมยิ้มอยู่คนเดียว เปล่า เอ๊ะ เสียงสูงเชียวนะคะ แหมแหมแหม ก็ไม่มีอะไร มีเชื่อหรอกค่ะ ต้องมีแน่ๆ ไม่มีจริงๆ <coughs> จังหวะที่ผมกับคุณวิมลเลขา กำลังกระเซ้าเย้าแหย่เล่นกันอยู่นั้น คุณปกรณ์ก็สะกิดทั้งคู่ ด้วยเสียงกระแอม เขากระแอมใส่ผมกับเธอ จึงได้หันไปมองผู้ชายร่างสูงที่กำลังเดินล้วงกระเป๋ากางเกง ตรงมาทางผมจวนจะถึงตัวอยู่แล้ว แม่สาวน้อยแสนซนของผม เร่งรีบ พรมเรียวนิ้วมือ ลงบนแป้นคีย์บอร์ด มือเป็นพันระวันเลยเชียว อย่างเนียนนะ แกล้งทำเป็นทำงาน ผมจะออกไปประชุมข้างนอกนะ คุณกินข้าวก่อนได้เลย ไม่ต้องรอ แล้วตอนเลิกงานล่ะครับ แป๊บเดียว ไม่น่าจะถึงห้าโมงเย็น ครับ เดี๋ยวผมซื้อเค้กมาฝาก ลำพังแค่ถ้อยคำที่แสนหวานละมุนจากปากของผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงหน้า ยังทำให้ผมหน้าร้อนวูบวาบได้ ไม่พอ พ่อเจ้าประคุณสุดหล่อ ยังยกมือขึ้นลูบเส้นผมบนศีรษะของผมแผ่วเบา ต่อหน้าสาธารณชนอีกต่างหาก ผมนี่อ้าปากหวอ เบิกตาโตสุดโตของผม เพ่งไปที่ดวงตาสีเขียวมรกตคู่นั้น กับรอยยิ้มกว้าง ที่วาดจนสุดกระพุ้งแก้มหล่อคมของเขา พูดจบแล้วท่านประธานก็เดินสองมือล้วงกระเป๋าจากไปอย่างหน้าตาเฉย ทิ้งไว้เพียง ความเหวอเอ๋อแดกของผม กับร่างกายที่บิดเร้าของคุณวิมลเลขา อดีตเลขาคนสนิทและคุณประกรณ์ที่ยังคงตะลึงงันไม่แพ้กัน คุณวิมลเลขา เธอดูเขินยิ่งกว่าผมซะอีก เที่ยงนี้ผมจึงได้กินข้าวที่โรงอาหารของบริษัท กับเพื่อนร่วมงานคู่ใจทั้งสองคน โรงอาหารที่มีผู้คนพลุ่งพล่านมาจากหลากหลายแผนก หลากหลายตำแหน่ง และหลากหลายเพศกำเนิด วงเล็บหมายถึงพวกครึ่งมนุษย์ ที่มาจากตระกูลต่างๆกันออกไป ก็ต่างมาใช้ชีวิตอยู่ปะปนกับมนุษย์ธรรมดา โดยที่พวกเขาไม่เคยรู้เลย วันนี้หัวหน้า กินก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ น่ากินจังเลย รู้แบบนี้วิมลเลขา เอาก๋วยเตี๋ยวแบบหัวหน้าก็ดีนะคะ เสียดายจัง น้ำเสียงออดอ้อนของคุณวิมลเลขา เอ่ยขึ้นอย่างเสียงดังฟังชัด ไม่ได้เป็นเสียงออดอ้อนที่แผ่วเบา เหมือนอย่างคนปกติทั่วไป จริงๆเลยนะ เลขาของผม เอาของผมไปกินไหมล่ะ แต่ผมปรุงแล้วนะ ได้เหรอคะคุณประกรณ์ ใจดีจังเลย วิมลเลขา ไม่ถือค่ะ กินได้ทั้งนั้น คุณประกรณ์ยื่นถ้วยก๋วยเตี๋ยวของตัวเองให้กับเธอ แล้วเลื่อนเอาข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวของเธอมากินแทนอย่างเงียบๆ ผิดกับอีกคน พอได้ซดน้ำซุปเข้าไปก็เอ่ยปากชมเปลาะว่าปรุงอร่อยนักหนาไม่ขาดปาก เป็นคู่ที่เหมาะกันจริงๆเลย พอกินอาหารกันอิ่มแล้วก็ตบท้ายด้วยขนมหวาน อีก สองถึงสาม อย่าง เป็นอันเสร็จขบวนการรับประทานอาหารเที่ยงของเหล่าพนักงานบริษัทอย่างพวกเรา จากนั้นก็ผ่านไปครึ่งวัน เหลืออีกแค่ตั้งหน้าตั้งตารอเวลาเลิกงานเท่านั้นเอง ว่าแต่ตอนนี้ก็จวนจะเลิกงานแล้วนะ แต่ท่านประธานยังไม่เข้าบริษัทเลย ไปทะเลทลายที่ไหนหรือเปล่านะ เมื่อไหร่จะมาสักที จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ สองตอนเลยนะครับที่ปริยวิทย์นำมาอ่านให้ฟังครับ ตอนแรกมันสั้นมากๆปริยวิทย์ก็เลยอ่านตอนที่สอง เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบสาม ต่อกันเลยให้ได้ฟังกันแบบ ยาวๆจุใจกันเลยทีเดียวครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ คุณครามไปไหนกันแน่นะ ทำไมยังไม่กลับมาสักที แบบนี้ คนเป็นแฟนอย่างโบจุนก็ต้องร้อนอกร้อนใจเป็นธรรมดา เมื่อไหร่จะกลับมาสักทีนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ มาติดตามลุ้นตอนต่อไปนะครับ ว่าคุณครามไปไหนกันแน่นะ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีนะครับ